ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปตท.พลังที่ยั่งยืน การบินไทย มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ Sweet Switzerland กับบันทึกประเทศไทย สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นและการบินไทย ขอบคุณค่ะ ครั้งที่แล้วคุยค้างไว้นะคะว่า ผู้บรรยายลืมไปว่าสูงวัย ก็เลยปีนขึ้นไปนั่งในห้องเครื่องขับเคลื่อนรถจักรไอน้ำที่ร้อนระอุไปด้วยเตาเผาถ่านหินที่ตักถ่านหินทุกๆ10นาทีโดยประมาณนะคะ ตักทีนึงเราก็ต้องยกขาขึ้นทีนึง ไหนจะประคองตัวให้นั่งสบายเพราะไม่มีที่พิง ไหนจะคอยถ่ายภาพวิวธารน้ำแข็งบนเทือกเขาแอลป์ แล้วก็บรรดาดอกไม้สวยต่างๆ คือว่าคุ้มค่าอย่าบอกใครเลยค่ะ คือเวลากำลังเพลินกับวิวทิวทัศน์อันงดงาม อ้าว อ้าว อุ๊ย อ้าว ตักถ่านหินอีกแล้ว ก็ต้องยกขาขึ้นอีก ถือว่าเป็นการทดสอบความอดทนได้อย่างดีนะคะ คุณผู้ชมลองดูวิวสวยๆสิคะ แล้วก็ดูดอกไม้ริมทาง ถามคนที่นี่ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรล่ะ เขาก็บอกว่าก็ดอกไม้ป่านั่นแหละ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรหรอก ก็เลยหยุดถามเลยนะคะ เพลินจริงๆค่ะ บางที่ก็เหมือนภาพวาดเลยนะคะ สวยจริงๆ
Freude und Leid, viel Stunden, schön und bang. Drum han ich Sorge, dass nicht verheit, ich leb dich nicht mehr lang.
และเวลาผ่านไปที่ไหนผู้คนก็จะหยุดดู มีการโบกมือถ่ายรูป แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าชาวสวิสเนี่ยเขาจะภาคภูมิใจในรถจักรไอน้ำ เหมือนเป็นปูชนียวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เลยล่ะค่ะ เรานั่งกันอยู่ในรถก็เลยรู้สึกภูมิใจไปกับเขาด้วยนะคะ นั่งกินลมชมวิวอบความร้อนจากเตาถ่านหินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ ก็ได้เวลาลงพักไปยืดเส้นยืดสาย หาอะไรดื่มให้สดชื่น น้ำก็ขายดีละค่ะ
Solange ich's Guckerzeitli ha und noch mein Gläsli Wein.
นั่งพักอยู่ท่ามกลางขุนเขา มีเพลงฟังสบายๆ ถึงตอนนี้ผู้บรรยายก็เลยมีโอกาสได้มานั่งที่โบกี้ด้านในนะคะ แล้วก็มีที่นั่งมีพนักพิง เพราะว่าชักจะเริ่มปวดหลังหน่อยๆแล้วค่ะ ก็ค่อยยังชั่วแล้วนะคะ ได้ชมวิวกันเต็มที่หน่อย มองไปไกลๆนู้นบนยอดเขานะคะ ก็จะเห็นธารน้ำแข็งที่กำลังละลาย เป็นธารน้ำไหลลงมาเป็นลำธารเล็กๆ หรือว่าอาคารบ้านเรือนต่างๆ ก็เหมือนบ้านตุ๊กตา ชมบนรถจักรไอน้ำก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สมกับชื่อ Sweet Switzerland เลยนะคะ
Ganz einsam
กับลืมเล่าให้ฟังนะคะว่านักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยเลือกมาพักค้างคืนกันที่นี่ ซึ่งก็มีโรงแรมสวยๆให้ได้พักผ่อนกันทั้งครอบครัว คือมีสนามเด็กเล่น
Ein
มีจุดชมวิว
Stand. Ich
มีดอกไม้สวยให้ชม กลุ่มของเราก็มีเวลาอยู่แค่นี้นะคะ จึงได้แต่เดินชมกันด้วยความเพลิดเพลิน เก็บภาพมาฝากกันเยอะเลยค่ะ
Schönsten, herzliebsten Mägdelein. Es war ein Edelweiß, ein kleines Edelweiß. Hollaridi, hollala, hollaridi, oh. Es war ein
การนั่งรถจักรไอน้ำชมธารน้ำแข็งบนเทือกเขาแอลป์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่แสนประทับใจนะคะ เชื่อว่าคงไม่มีใครที่อายุเท่าผู้บรรยาย ใจกล้าพอที่จะเข้าไปนั่งในห้องเติมถ่านหิน อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วอะค่ะ
Sie trägt es treu in
คุณผู้ชมคะ ประสบการณ์ที่ได้จากการนั่งรถไฟที่วิ่งด้วยถ่านหิน ชมวิวบนเทือกเขาแอลป์ครั้งนี้ ถ้าไม่ใช่คุณออสการ์สามีเพื่อนแอลจัดการให้มาเพราะเขาเป็นบอร์ดของที่นี่ ผู้บรรยายเองก็คงไม่มีโอกาสนะคะ ถือว่าเป็นกำไรอย่างยิ่งกับทริปนี้ และต้องขอขอบคุณเพื่อนแอล น้องต้อย และคนสำคัญท่านนี้ คุณออสการ์ค่ะ ประทับใจคนที่นี่นะคะ เขาอนุรักษ์รถไฟระบบโบราณ โดยเข้ามาบริหารโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆ ลำพังเพียงแค่นักท่องเที่ยว ซื้อตั๋วรถไฟเข้ามาชมวิว ก็ไม่คุ้มกับค่าบำรุงรักษารถไฟเหล่านี้หรอกค่ะ แต่ที่อยู่ได้ก็เพราะเงินบริจาคนะคะ ขอบอกเลยว่าเรื่องจิตอาสาของชาวสวิสนี่สุดยอดค่ะ เขารับผิดชอบสิ่งดีๆเพื่อสังคมอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องใช้กฎหมายมาบังคับ หรือการบริจาคเอาหน้าเลยล่ะค่ะ เป็นความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้ และอยากให้เมืองไทยเป็นแบบนี้บ้างค่ะ
Verlassen, wie
สรุปแล้วมาทริปนี้ก็ครบเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไฟฟ้า การนั่งรถไฟ steam train รถไอน้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็ล่องเรือที่ทะเลสาบลูเซิร์นนะคะ ได้ประสบการณ์ครบถ้วน ลืมเล่าไปว่าตอนที่ลงเรือไปล่องทะเลสาบลูเซิร์น คุณออสการ์รออยู่ที่ท่าเรือนะคะ พอเราขึ้นจากเรือ คุณออสการ์ก็พาเดินชมโรงแรมสวย บริเวณริมทะเลสาบลูเซิร์น เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ ชื่อบรูเนนนะคะ ก็มีสถานที่ให้เด็กได้พักผ่อนได้เล่นมาพร้อมกับครอบครัว แล้วก็มีวิวจากทะเลสาบลูเซิร์นให้ชมกันงดงามจริงๆค่ะ ค่ำวันนั้นพวกเราหิวกันมากเลยค่ะ ก็เลยกลับมาลงมือทำกับข้าวเองโชว์ฝีมืออาหารไทยนะคะ แล้วก็ง่ายๆอะค่ะ ไม่มีอะไรมากไข่เจียวผัดผักอะไรเงี้ย อร่อยดีค่ะ ขณะที่กำลังออกอากาศ Sweet Switzerland ตอนนี้อยู่ เพื่อนแอลแล้วก็คุณต้อยที่เป็นครูสอนอาหารไทยให้กับชาวสวิสนะคะ ก็ส่งรูปดอกไม้ต้นไม้ผลัดใบสีสวย ในฤดูช่วงปลายปีเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะทำให้เราได้อิจฉาเล่นนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าบรรยากาศในอุณหภูมิ 8 องศาเซลเซียสในสวิตเซอร์แลนด์นั้นน่าสดชื่นสวยงามเพียงใดค่ะ เลยไลน์ไปบอกเพื่อนนะคะว่าถ้าโชคดีมีโอกาสก็จะแวะไปพักด้วยที่เมืองฮินวิลนะคะ ในเดือนตุลาคมปีหน้า จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง และถึงวันนั้นก็จะขอนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ Sweet Switzerland กันอีกแน่นอนค่ะ Sweet Switzerland ใกล้จบแล้วนะคะ แต่ยังมีไฮไลท์มาฝากอีก ต้องรอชมครั้งหน้าค่ะ ตอนนี้พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ Hawaii Night งานปัจฉิมนิเทศนักศึกษาพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง หรือพตส 6 ที่โรงแรมดีวารีพัทยาค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
อยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมง ลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิต จงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
บินไปกับความรู้สึกที่สวยงาม ที่เป็นอิสระ ดื่มด่ำกับสุนทรี ล่องลอยไปกับความสุข ที่งดงามราวกับฝัน
ใส่หัวใจของความเป็นไทยในทุกสัมผัส เพื่อความงดงามของการเดินทางในทุกเที่ยวบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ความสุขของเรา คือความภูมิใจ คือความใส่ใจ คือความมุ่งมั่น คือความตั้งใจพัฒนาการบริการ เพื่อมอบความสว่าง ทุกชีวิตทั่วไทย โดยยึดหลักความโปร่งใส สุจริต ตรวจสอบได้ด้วยหัวใจธรรมาภิบาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณผู้ชมคะ หลังจากคณะนักศึกษาพตส6ไปดูงานการเลือกตั้งที่ต่างประเทศกันมาแล้ว ก็กลับมาเข้าห้องเรียน และอีกไม่นาน ก็ถึงโค้งสุดท้ายของการศึกษาหลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ 6ที่นักศึกษาแต่ละคนจะต้องนำเสนองานค้นคว้าตามความสนใจส่วนบุคคล หรือที่เรียกว่า individual study ค่ะ สรุปผลงานที่ไปค้นคว้าวิจัยกันมาแล้ว จะทำรูปเล่มส่งให้คณะกรรมการ และขึ้นเวทีนำเสนอผลงาน โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาผู้บริหารสถาบัน และเพื่อนนักศึกษาได้ฟัง พร้อมการซักถาม เสนอแนะ บางวันก็มีท่านประธานกกต.กรรมการกกต.และท่านเลขาธิการกกต.ให้เกียรติมารับฟังผลงานของนักศึกษาอีกด้วยค่ะ สอบผ่านกันไปแล้วก็มาถึงงานสุดท้ายนะคะ ทุกคนไม่พลาดเด็ดขาดค่ะ นั่นคือกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ที่โรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชพัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่นักศึกษาพตส6ได้ฟังมุมมองของผู้บริหาร กับการศึกษาอบรมตามหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ 6 แล้ว ก็มีการแบ่งกลุ่มรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อประเมินผลการศึกษาอบรม มีการฟังความคิดเห็นแบบเต็มศักยภาพเลยล่ะค่ะ แล้วก็ส่งท้ายด้วยการสรุปผลประเมินการศึกษาอบรมหลักสูตรพตส6โดยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งค่ะ
ควรจะเปิดเวลาให้มีการถกแถลงกันมากขึ้น ผมก็รับว่าเป็นข้อจำกัด แต่ว่าเราเพิ่มเวลาแล้วจากรุ่น 5 เนี่ย การถกแถลงในส่วนกลุ่มยุทธศาสตร์น้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่เราก็เพิ่มเวลาแล้ว แต่ถ้าพี่ยังเห็นว่ายังน้อยอยู่นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะมีการปรับ
แล้วก็ถึงเวลาของความสนุกสนานกันแล้วนะคะ APET 6 Graduation Party กับการแต่งกายธีม Blue Color ที่ทุกคนมาแบบจัดเต็มค่ะ
วันนี้ผมรู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ นักศึกษาพตสรุ่นที่ 6 สำเร็จการศึกษา ตลอดระยะเวลา 6 เดือนนี่นักศึกษาทุกคนก็มีทั้งความสนุกมีความเครียดมีหลายอย่าง ก็ทุกคนก็มาจากต่างที่ต่างสถานะ ก็ได้มาอยู่รวมกัน ก็มีแต่ความเป็นเพื่อนความเป็นพวกนะครับ ความเป็นพรรคความอะไรไม่มีหวังอย่างยิ่งว่าอยากให้ การเมืองต่อไปเนี่ยให้พวกเรามีความรักสามัคคี เหมือนกับที่เราได้เรียนพตสรุ่นที่ 6 เนี่ย
เริ่มต้นงานอย่างเป็นทางการนะคะ ด้วยการชม VTR 6 เดือนกับพตส 6 ที่รวบรวมความประทับใจตลอด 6 เดือนให้ได้ชมกัน เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากชาวพตส 6 ได้ไม่น้อยเลยค่ะ ท่านประธานกกต.กล่าวเปิดงานและมอบรางวัลให้กับนักศึกษาที่มีชั่วโมงเรียน 100% แล้ว ก็เป็นการแสดงของนักศึกษาพตส 6 จำนวน 3 กลุ่มนะคะ ตามกลุ่มที่ไปศึกษาดูงานต่างประเทศกันมา นั่นก็คือญี่ปุ่น เยอรมัน และสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็สร้างสรรค์การแสดงได้อย่างสวยงาม และสนุกสนานมากๆค่ะ งานนี้ท่านประธานกกต.ก็ได้โชว์เพลงเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะคะ จบงานเลี้ยงด้วยความประทับใจก่อนจะแยกย้ายไปพักผ่อนกันค่ะ ห้องพักที่ดีวารีจอมเทียนบีชพัทยา ทันสมัย สวยงาม เรียบง่าย ให้ความรู้สึกอบอุ่นเสมือนอยู่บ้าน จากห้องพักก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามได้กว้างไกลค่ะ รับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ทีมงานบันทึกประเทศไทย ไปเก็บภาพความสะดวกสบายในโรงแรมมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ที่นี่ก็มีมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปเยอะมาก พนักงานก็อัธยาศัยดี บริการเยี่ยม ประทับใจค่ะ
สำหรับตัวดีวารีจอมเทียนบีชพัทยาเองเนี่ยเรามีห้องพักทั้งหมด 500 ห้องนะครับแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกัน ซึ่งทุกห้องของเราเนี่ยเน้นไปที่แบบ Ocean View คือลูกค้าทุกท่านที่สามารถนะครับเข้ามาพักที่ห้องของเราเนี่ยสามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบ 180 องศาเลย จากห้องพักทุกห้องนะครับ นอกจากห้องพักแล้วนะครับแล้วก็ยังมีบริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่มีถึง 2สระบริเวณชั้น 1 แล้วก็บริเวณชั้น 5 ซึ่งสามารถว่ายน้ำไปด้วยชมวิวทะเลได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้เราก็ยังมีห้องอาหารอีกถึง 6 ห้องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารฟริกซึ่งเสิร์ฟอาหารเช้านะครับแล้วก็เป็น all day dining ด้วยทั้งวัน หรืออยากทานอาหารแบบชิลๆบริเวณหน้าชายหาดก็ได้ เรามี D Beach Pub เป็น Restaurant นะครับพร้อมวงดนตรีสดที่ขับกล่อมทุกท่านด้วยในทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับและ ที่สำคัญเลยมี DIB หรือว่า d i v a r i Inspiration Bar เป็นบาร์ดาดฟ้านะครับอยู่บริเวณชั้น 38 สามารถเห็นวิวของพัทยาเนี่ยได้อย่างทั่วถึงแบบ 360 องศาด้วย คนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะครับที่มีห้องอาหารดาเระซูชิสลัด and fruit bar เป็นอาหารญี่ปุ่นแนวใหม่นะครับเสิร์ฟทั้งซูชิสดๆ พร้อมทั้งสลัดบาร์แล้วก็ผลไม้สดตามฤดูกาลที่เอามาทำเป็นซูชิเมนูพิเศษให้ทุกท่านด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นเราก็มีเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมที่มีถึง 6 ห้อง ลานจอดรถ 2 แห่งนะครับและที่สำคัญพลาดไม่ได้เลย ใกล้จะปีใหม่แล้วหรือว่าเข้าช่วง high season เนี่ยทางโรงแรมก็มีโปรโมชั่นจาก DIB ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นทาปาสพร้อมเครื่องดื่ม มีให้เลือกทั้งแบบมีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย เพราะฉะนั้นสามารถขึ้นไปทานได้เลยกับบุฟเฟ่2ชั่วโมงนะครับเพียงแค่ 545 บาทเท่านั้นจากปกติที่ 850 บาทต่อท่าน ทุกวันเลยนะครับ1ทุ่มถึง 3 ทุ่มตรงที่ชั้น 38 DIB Divari Inspiration Bar ถ้ามาพัทยาเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงดีวารีด้วยนะครับ เดินทางง่ายมาก เราตั้งอยู่ที่หาดจอมเทียน ซอย 13 ถึง 14 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 038 418 999 หรือว่าจะติดตามทางหน้าแฟนเพจก็ได้ที่ facebook.com/divari จอมเทียนบีชพัทยา ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วพบกันที่ดีวารีจอมเทียนบีชครับ
ขอบคุณดีวารีจอมเทียนบีชพัทยาสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะ ตอนนี้ได้เวลาตามชาวพทศ6ไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ที่ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์และเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มูลนิธิพัฒนาการคุ้มครองเด็กแล้วล่ะค่ะ กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ นักศึกษาพทศ6แวะไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะ ที่หน่วยงานบัญชาการต่อสู้ทางอากาศยานและชายฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เพื่อทำภารกิจปล่อยพันธุ์เต่าทะเลลงสู่ธรรมชาติค่ะ เป็นอันจบภารกิจติดตามชาวพทศ6ไปงานปัจฉิมนิเทศแล้วนะคะ ครั้งหน้ามีกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์อย่างนี้ บันทึกประเทศไทย คงจะมีโอกาสนำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
บินไปกับความรู้สึกที่สวยงาม ที่เป็นอิสระ ดื่มด่ำกับสุนทรี ล่องลอยไปกับความสุข ที่งดงามราวกับฝัน
ใส่หัวใจของความเป็นไทยในทุกสัมผัส เพื่อความงดงามของการเดินทางในทุกเที่ยวบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
3 ใน 4 ของโลกคือน้ำ แต่มีเพียง 3% ที่เป็นน้ำจืด และ 3% ที่มีอยู่ ส่วนใหญ่ยังเป็นน้ำแข็งขั้วโลก มีเพียงไม่ถึง 1% ที่เป็นน้ำบาดาลและน้ำผิวดิน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะร่วมกันใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพราะทรัพยากรน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่า การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย มูลนิธิใบไม้เขียว ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
มนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะคะย่อมมีไขมันอยู่ในร่างกายเพื่อให้ความอบอุ่นและเป็นพลังงานสำรองยามที่เมื่อร่างกายขาดพลังงานนะคะ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าตำแหน่งส่วนไหนของร่างกาย ที่ไขมันไปสะสมไว้มากๆแล้ว จะเป็นพิษก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ถ้าอยากทราบนะคะ คุณหมอวิทยาพนุมาตรมีคำตอบให้ค่ะ
ได้มีการศึกษาไขมันในช่องท้องของประชากร 3,039 คนที่เมืองพิตสเบิร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยใช้เอ็กซเรย์โทโมกราฟี คนที่น้ำหนักเกินและอ้วนส่วนพุงอยู่แล้ว การที่จะเห็นไขมันช่องท้องก็ง่ายขึ้น การที่มีไขมันสะสมในช่องท้องนั้น จะทำให้เกิด metabolic syndrome Metabolic syndrome คืออาการที่มีไขมันในช่องท้องสะสม มีความดันโลหิตสูง มีไตรกลีเซอไรด์สูง มีคอเลสเตอรอลที่ดีคือ HDL ลดลง ถ้ามีอาการ 3 อาการในกลุ่มอาการนี้ถือว่าเป็น metabolic syndrome ซึ่งจะนำไปสู่การที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือด เป็นโรคความดันโลหิตสูง และเบาหวานในที่สุด ถ้าไม่มีการแก้ไข ผู้น้ำหนักเกินนั้น แน่นอนต้องลดน้ำหนักอยู่แล้ว และลดไขมันหน้าท้องอยู่แล้ว การหลีกเลี่ยงต่ออาการที่จะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจขาดเลือดก็จะเป็นไปได้ และจะทำให้หลีกเลี่ยงโรคร้ายอีกหลายโรคที่จะตามมาได้
สาเหตุที่ลดน้ำหนักคือเป็นคนอ้วนแล้วก็จะอึดอัดหายใจไม่ค่อยสะดวก และอย่างหนึ่งก็จะมีโรคประจำตัวอยู่บ่อยๆ คือจะเจ็บกระหลัง อันนี้คือเป็นสาเหตุมากไปหาหมอทีไรหมอก็จะให้ลดน้ำหนักลงทุกที จนกระทั่งมาค้นพบวิธีลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนะคะ ก็สามารถลดน้ำหนักได้ 15 กิโลจากน้ำหนัก 70 กิโล ตอนนี้เหลือ 55 กิโล เอวจาก 34 นิ้วนะคะ ตอนนี้เหลือ 28 นิ้วแล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะ หลังจากลดน้ำหนักได้แล้วโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มาเยือนนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้น กิจวัตรประจำวันก็ปกติไม่มึนหัวไม่เวียนศีรษะ การแต่งกายการแต่งเสื้อผ้าก็มีความมั่นใจมากขึ้น สามารถกล้าแต่งตัวโดยเพื่อนๆไม่ล้อว่ายายอ้วนอีกแล้วค่ะ
คนอ้วนเนี่ยนะคะ ส่วนพุงจะยื่นออกมาก่อนส่วนอื่นเลยนะคะ ซึ่งนอกจากจะไม่เป็นที่เจริญหูเจริญตาแก่ผู้พบเห็นแล้ว ยังทำให้เสียสุขภาพค่ะ ลดน้ำหนักลงซะนะคะ เพื่อสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่ดี แต่งตัวได้ดูสวยงาม เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดค่ะ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพโทร 02-521-6100 และ 081-371-3232 บริษัท เอมิริน เฮลท์ พรอดักส์ จำกัด เรื่องที่ 2 ของบันทึกประเทศไทยช่วง Social Report วันนี้ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอย่างงดงามของสิงห์สานฝันลูกทุ่งเสียงทองปี 2 เวทีประกวดร้องเพลงที่เปิดโอกาสให้หนุ่มสาวนิคมอุตสาหกรรมได้โชว์ความสามารถในการร้องเพลงประเภทเพลงไทยลูกทุ่งที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ปีนี้การประกวดเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ หนุ่มสาว 500 คนจากนิคมอุตสาหกรรมเขตภาคตะวันออก สมัครร่วมประชันลูกคอ ฝ่าด่านคณะกรรมการผู้คร่ำวอดในวงการลูกทุ่งอย่างเข้มข้น จนเหลือ 10 คนสุดท้าย เข้าคลาส train ทักษะการร้องและการแสดงบนเวที จากผู้มากประสบการณ์ในวงการ ก่อนเข้าสู่รอบตัดสินอย่างยิ่งใหญ่ ที่ลานอเนกประสงค์แซบเวอร์บ่อวินชลบุรี ชิงเงินรางวัลรวม 300,000 บาทค่ะ บรรยากาศในรอบชิงชนะเลิศคึกคักมากนะคะ นอกจาก 10 หนุ่มสาวเสียงดีที่ผ่านเข้ารอบแล้ว ยังมีเพื่อนๆและผู้ร่วมงานในนิคมทำป้ายไฟมาเชียร์กันแบบมืดฟ้ามัวดิน ไม่แพ้คอนเสิร์ตใหญ่ของศิลปินระดับซุปเปอร์สตาร์เลยค่ะ ส่วนผู้เข้าแข่งขันก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมตามแบบฉบับนักร้องลูกทุ่ง พร้อมโชว์ลูกคอทั้งเพลงช้า เพลงเร็ว และลีลาท่าเต้นแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ เรียกเสียงเชียร์ได้ตลอดงาน ทำให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหนักใจไปตามๆกันเลยนะคะ
ก็น้องเขาร้องจบไปตะกี้นี้ก็เสียงดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ในที่สุดคณะกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ ตัดสินให้นายกิติกรชัยยะเป็นผู้ชนะเลิศการแข่งขัน รับเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมโอกาสทำเพลงและมิวสิกวิดีโอ ร่วมกับค่ายเจ้าพระยาเรคคอร์ดส์บริษัท S Music จำกัด ในเครือบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่ นายวิรัตภูลเพิ่ม รับเงินรางวัลไป 50,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2คือนางสาวกรกัญญาแพงปัดได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับบันทึกประเทศไทยนะคะ วันพฤหัส 5 โมงเย็น TNN 2 True Visions ระบบ HD ช่อง 784 และระบบ SD ช่อง 85 สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ